ครับสวัสดีชาวแก๊งนางหมาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่การรีวิวการ์ดใหม่และคอร์สใหม่นะครับกับคารินนะครับทำการ์ดออกมา ได้ไม่ถึงอาทิตย์ครับทำคอร์สแม่งตามออกมาอีกอันหนึ่งเลยครับผมไอ้หนังหมาแม่สรุปแล้วตัวนี้ครับมี3คอร์สนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการดัดหลังผู้เล่นอย่างนั้นใช้คำนี้ได้ปะ ไม่น่าจะได้เพราะว่าไม่ดัดหรอกครับไอ้ที่คอร์สแม่งกากครับไอ้หนังหมาโคตรกาก <coughs> ผมตอนแรกผมมองมันเผินอะเฮ้ย คอร์สนี้มันดีนะผมว่ามันดีนะแต่พอผมได้ลองไปเล่นดูแล้วครับคอร์สโคตรโง่ครับ <laughs> ผมบอกเลยคอร์สนี้อย่างโง่นะครับคือ มันไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้นะครับมันต้องรออย่างนู้นอย่างนี้ออกแล้วแม่งก็ไม่ค่อยจะออกด้วยนะครับไม่รู้เป็นที่ ID หรือเปล่านะสำหรับคอร์สตัวนี้นะครับกับคอร์สเมื่อตกจัดงานโอลิมปิกแหละไอ้สัตว์ทุกคนก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคอร์สนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเรามาทวนความจำกันนิดนึงครับเกี่ยวกับตัว คารินนะครับว่าความสามารถเขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับคารินนะครับผมความสามารถของการ์ดคาริน ปาบโอเคเมื่อตก หรือก่อสร้างโดยตรงสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือดินแดนท้องฟ้าโอกาส 85% อัญเชิญค้างคาวไปยังพื้นที่ต้องการก็คล้ายๆอีกาอย่างเงี้ยครับสร้างแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เรียกฝั่งตรงข้ามมาด้วยนะครับแล้วในแถวนะแล้วก็โอกาส 60% ป้องกันขโมย marble นะครับ โอกาส 55% ยกเลิก skill เรียกฝ่ายตรงข้าม เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ ความสามารถที่ 2 เมื่อทอยเต๋าโอกาส 85% เลือกหน้าหลังและทอยคือเกาะลอยฟ้านั่นแหละนะครับแล้วก็ใน turn ของเราเมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส 85% นำสิ่งติดตั้งและนักอัญเชิญในแถวออกนะครับแล้วก็ เมื่อเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับเท่านี้เลยครับความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความสามารถย่อยอันหนึ่งก็คือ ค้างคาวใช่ไหมค้างคาวเนี่ยเรียกเข้ามาในแถวได้แล้วก็ ทำให้สะกดจิตได้นะครับสะกดจิตมันก็คือ กุหลาบนั่นแหละนะครับผม ก็คือกุหลาบนั่นแหละ นะครับสะกดจิตนี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับผมนะว่าคอร์สจะออกไหมคือตั้งแต่ผมเล่นมาประมาณ3เกมนะครับออกครั้งเดียวครับไอ้หนังหมา บาปมากนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ ออกได้ยังไงครั้งเดียวผมว่าไอ้เหี้ยแล้วมันแสดงผลก่อนหรือหลังเนี่ยไอ้หนังหมาคือค้างคาวต้องแสดงก่อนนะครับผมถ้าค้างคาวไม่ออกก็จะเป็นดูดแทนนะครับเพราะว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยังไงต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วเขาต้องดึงศักยภาพความสามารถหลักออกมาก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเชิญ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
นะครับ ค้างคาวไม่ออกอันนั้นน่ะก็จะไปลุ้นในเรื่องของ ตัว คอร์สครับเกี่ยวกับจัดงานโอลิมปิกผมบอกเลยนะครับว่าแพ้เดสจัดๆเลยนะครับผมทอยคน2แบบนี้ จริงๆอันนี้จริงๆเลยสู้เดสแทบจะไม่ไหวครับ โดนเดสตบยับแน่ครับแบบนี้ต้องมาดูว่าเดสคนนี้เขาจะฉลาดไหมนะครับ <coughs> โอเค อ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมเอามาเล่นพ่วงกับ จี้ค้างคาวนะครับผมนะก็คือ
สร้างแลนด์มาร์ค
จี้นี้เดี๋ยวรีวิวจี้นี้ไปด้วยนะครับลิงก์อุปกรณ์เขียนแบบสีทองราชาถูกประเทศค้างคาวนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> ไปป่ะ จัดงานไม่ออกอันนี้มันจะออกกระชอต2ไหมผมว่าไม่ออก
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
เห็นป่ะ ไอ้ ที่บอกว่าผมว่าไม่ออกเนี่ยคือจัดงานนะครับมันไม่สามารถออกร่วมได้เว้ยพูดได้ง่ายอ่ะคล้ายๆกับอีกากับบัตรเชิญอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นเลย แบบเดียวกับอีกากับบัตรเชิญเลยถ้าอีกาออกบัตรเชิญจะไม่ออกเงี้ยครับเป็นอย่างนั้นแหละประมาณนั้นนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโลไม่ชาร์จมาด้วยอย่างนี้คือเสร็จเดทครับเดทตบแน่นอนครับอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมสู้เดทไม่ได้ครับ ถ้าทอยคนแรกนะครับจริงๆแล้วทอยคนแรกสู้ไม่ได้หลายการ์ดมากนะครับพูดตรงๆเลย
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
นี่ครับโดนครับ โดนเดทฆ่าง่ายมากนะครับผมบอกเลยเพราะว่าผมเจอเดทมาแล้วครับแล้วผมก็รู้สึกว่าสู้ไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรกันเดททั้งนั้นแหละแล้วถ้าเดทมี3นี่คือจบจัดเลยนะครับบอกให้ ดีครับเดทคนนี้เขาทอยไม่ทอยเบิ้ล12นะครับ เขาทอยเบิ้ล12ตายห่าไปแล้วครับกล้าพูดได้เลยครับถ้ากูเล่นเดทกูตบไปแล้วเนี่ย ว่า
ตาฉันแล้ว
โอเคใส่12ไปแล้วเราอย่าลืมนะครับว่าการเรามันทำลายไม่ได้นะครับไอพื้นที่อ่ะนะครับมันทำลายได้แค่พื้นที่ที่ยืนตรงนี้ครับเนี่ย
สร้าง
ทำได้แค่นี้เห็นไหมอีกาไม่ ค้างคาวไม่ออกปุ๊บมันจะเป็นจัดงานเห็นไหม แล้วจัดงานแบบนี้ถ้าเป็นด่านอย่างเงี้ย รถไถจะไม่แสดงผมจะไม่มีมาแสดงนะครับผม
กรุณาเลือก
แล้วเรากลับไปจริงๆเราต้องกลับตรงนู้นแต่ เฮ้ย มันต่อเนื่องแบบนี้ได้เหรอวะอ๋อ คืองี้เว้ยทุกคน
ตาฉันแล้ว
คุณเห็นไหมว่าเมื่อกี้ผมอธิบายไปว่าดูดกับอีกา มันไม่แสดงผลพร้อมกันใช่ไหมในหนึ่งการทอยอ่ะ แต่เมื่อกี้นี่มันแสดงผลเห็นไหมเพราะอะไรเพราะติดโล่ครับไม่มีที่อะไรครับเพราะว่าพอติดโล่ปุ๊บมันถือว่าคุณยังไม่ได้โจมตีจากที่อะไรเลยครับ มันก็เลยออกครับแบบนั้นได้ครับแต่ถ้าคุณจะไปย้ำการฆ่าให้เขาตายอ่ะไม่ได้นะครับไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้กูอธิบายถูกหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้แหละผมว่าไม่น่าจะไปสล่อมไปมากกว่านี้แล้วก็มีอีกบั๊กหนึ่งนะครับไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ความสามารถของอีกาถูกนำออกมาใช้ คล้ายๆกันกับดาบของไนกี้คล้ายกันยังไงไอ้ที่มันคนละอย่างกันเลยนี่หว่าเรียกเหมือนกันใช่ไหมแต่มันมีอันนึงที่มันเหมือนกันกับดาบของไนกี้เว้ยคืออันนี้เว้ย เวลาที่ฝั่งตรงข้ามมีเมืองผุดนะครับเวลาที่ฝั่งตรงข้ามมีเมืองผุด แล้วมองไม่เห็น หรือว่ามือไว ไปกดสร้างตรงเมืองผุดคือมันสร้างอีกาได้ตรงเมืองผุดอ่ะ มันสร้างอีกาได้เมืองฝั่งตรงข้ามผุดนะแล้วเอาอีกาไปใส่ แล้วมึงว่าผลมันจะเป็นยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ยเรียกเขาไปเมืองเขาอะดิไอ้หนังหมาเหมือนกับคุณโยนดาบไนกี้ไปเมืองผุดอ่ะแบบเดียวกันเลยนะครับไม่รู้บั๊กหรือว่า อะไรก็มันไม่น่าจะมันไม่ใช่จะใช่การแสดงผลที่ถูกต้องอ่ะ แต่อะไรที่เป็นความสามารถแบบเนี้ยนะครับตรงเมืองผุดแม่งใช้ได้ นะครับตรงที่เมืองผุดขึ้นมาแล้วของฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งเรียกเขาไปได้ครับ อันนี้หยาบมากนะครับก็ไม่น่าจะแก้หรอกครับเกมดีขนาดนี้แก้ก็บ้าแล้วมันคือ iconic ของเกมอยู่นะครับทำให้เกิดปัญหานะครับผมทำให้เกิดปัญหา iconic ของเกมครับเพราะฉะนั้น ทำใจครับไอ้หนังหมา เอาละครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวนี้น่าจะได้ลองให้ดูกันแบบจ๋าๆครับคุณเห็นไหมว่าจัดงานเนี่ยมันเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเนาะ มีประโยชน์น้อยมากนะครับสำหรับคอร์สนี้แล้วคอร์สไหนดีอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะไอคอร์ส ขโมยเงินหมดมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันอ่ะเพราะมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับเรื่องนั้นก็เกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันถ้ายิ่งคุณโจมตีคนละแถวเนี่ย เรากับฝั่งตรงข้ามยืนอยู่คนละแถวไม่ได้ใช้เลยนะครับไอคอร์สที่มาตอนแรกตอนอัพ patch อ่ะไม่ได้ใช้เลยนะ ลำบากครับการ์ดนี้ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เห็นเมืองเราผุดป่ะอ่ะสมมติตรงข้ามถ้าเกิดเราเป็น E เนี่ย มึงชื่ออะไรนะมาร์ตี้เนี่ยเราเป็นอีกาเราเป็นมาร์ตี้เนี่ยทอยแบบมาร์ตี้เนี่ยเมืองผุดแบบเนี้ยมันจะวางเข้าไปได้เว้ยวางอีกาลงไปได้ไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
10
แบบเดียวกระดาบไนกี้เลยถ้าใครเล่นไนกี้จะรู้นะครับต้องใจเย็นๆน่ะ ใจร้อนนอนที่แคบแน่
12
เขาไม่มีอันนี้นะครับ ไม่มีเนรเทศไม่มีแมงมุมขอสล่อมแล้วกัน ปึ๊บอีกาได้ครับเรียกเข้ามาปึ๊บนะครับแต่ไม่มีทางเลยครับที่ อันนี้จะออกนะครับผมจัดงานถ้าจัดงานออกแสดงว่ากูรีวิวผิดนะครับไอ้หนังหมา ปึ๊บน่าจะตายหาก่อนที่กูจะได้เห็นจัดงานนะครับ ไม่ต้องรุ่นครับนะ เจอการ์ดพวกนี้ง่ายครับเพราะว่าอะไรการ์ดมันไม่ได้กากหรอก นะครับการ์ดมันไม่ได้กากขนาดนั้นก็คือมันสู้เบต้าได้แหละแต่ต้องคนสองจ๋าๆเลยคนแรกสู้ยากมากไม่เหมือนการ์ดอื่นที่ยังอย่างการ์ดโค President โคใช่ไหมหรือว่า พระอภัยอย่างเงี้ยไอ้ที่ทอยคนแรกมันยังมีโอกาสเพราะว่าอะไร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
มันมีห้ามทอยผ่านนะครับ
เลย
มันก็ยังพอสู้ได้อันนี้หมดสิทธิ์นะครับผม สู้ยากครับการนี้ 10ไปก่อน เราเจอนี่แหละผมบอกเลยว่าเดทแม่งตบยับยับอาการเนี้ยเดทนี่คือเจอการ์ดไหนที่ไม่มีทอยผ่านนี่
ที่จะแย่
หวานครับบอกเลย
ตาฉันแล้ว
รอสล่อมเลยครับ
12ตาฉันแล้ว
โอ้โหแลนก็ไม่เอาเห็นป่ะ
9
นี่คือลิงก์นะครับลิงก์เขาเลยนะ ลิงก์เขาเลยนะ ออกแล้ว มาออกอะไรตอนนี้ ปึ๊บกลับเมืองอดูดออกไหมออกต่อไหมไม่ออกนะครับอ่ะ มาดูลิงก์หน่อยนะครับ เมื่อก่อสร้าง3หลัง 50% เลยนะไม่แสดงผลเติบโตบท15นะครับย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับ แล้วก็มีในประเทศนะครับ2ครั้งนะครับล็อกค่าผ่านทางนะครับ75ครับ เรียบร้อยครับไอสัตว์
ใช้การป้องกันนะ
งานหยาบแล้วครับทีนี้ มาเจอเดทอะถ้าเดทแม่งทอยเบิ้ลได้อะชิบหายแน่นอนครับผมบอกเลย
แลนด์มาร์ค
มีแต่แตกก็แตกครับ แตกก็แตกครับกูบอกแล้วว่าแตกก็แตกครับ นั่นนะครับแตกก็แตกครับไอ้หนังหมานั่นไงครับ กูไปก็แตกครับไอ้เหี้ยเก็บไว้ให้พ่อมึงเล่นเถอะกอส้นตีนเนี่ยขาย2 อัน 1,100มึงบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์